สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง จังหวัดนครปฐมร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุดและตำบลศรีมหาโพธิ์เตรียมจัดงาน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีอัฐมีบูชา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมวัดใหม่สุคนธารามตำบลวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ที่วัดใหม่สุคนธารามตำบลวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนางทิติรัตน์เรืองสังวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรอภิลักษณ์เกษมผลกูลประธานศูนย์สยามทัศน์ศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนายพุทธสิทธิ์โชคสิริหิรัญปลัดอาวุโสอำเภอนครชัยศรีนายรัฐการพันพัฒน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมและนายอาทรศูนย์จันทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุดร่วมแถลงข่าวการจัดงานบุญประเพณี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีอัฐมีบูชา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมวัดใหม่สุคนธารามภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอาหารและวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีอัฐมีบูชาโดยจังหวัดนครปฐมร่วมกับคณะสงฆ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอนครชัยศรีองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมหาโพธิ์ตลอดจนหน่วยงานต่างๆและประชาชนจากทั้งสองตำบลกำหนดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ณ วัดใหม่สุคนธารามซึ่งวันอัฐมีบูชาตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านับเป็นวันสำคัญทางศาสนาวันหนึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกหรือวันแรมแปดค่ำตามจันทรคติแห่งเดือนวิสาขะ การที่มีประเพณีบูชาในวันนี้เนื่องมาจากพระพุทธเจ้าเสด็จสู่พระปรินิพพานเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกหรือวันวิสาขาบูชาบรรดาพระอรหันตสาวกและมรรคษัตริย์ได้มีการบำเพ็ญกุศลถวายตลอดมาจนครบเจ็ดวันครั้นถึงวันที่แปดเป็นวันดิถีอัฐมีจึงเชิญพระบรมศพแห่ไปประดิษฐานณมกุฏพันธเจดีย์แล้วเตรียมการถวายพระเพลิงนับเป็นการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าหลังจากเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้แปดวันการบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันอัฐมีบูชาในประเทศไทยมีเพียงไม่กี่แห่งที่จัดขึ้นโดยที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายได้แก่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์วัดใหม่สุคนธารามจังหวัดนครปฐมและวัดด่านเขตยานนาวากรุงเทพมหานครโดยในปี สองห้าหกสอง ประเพณีอัฐมีบูชาได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยสามสิบหกตอนพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบห้างอหน้าสี่เรื่องการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพศสองห้าหกสองระดับประเทศสาขาแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมประเพณีและงานเทศกาลการจัดงานบุญประเพณีอัฐมีบูชาที่วัดใหม่สุคนธารามเริ่มต้นจากคณะสงฆ์และชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับวัดให้ความสำคัญกับวันอัฐมีบูชาซึ่งมีมานานนับร้อยปีต่อมาภาคส่วนต่างๆได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบสานรักษาประเพณีอัฐมีบูชาจึงได้ให้การสนับสนุนการจัดงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบสองสำหรับการจัดงานในปีนี้ประกอบด้วยการรำถวายหลวงพ่อใหญ่ชุดอัฐมีบูชาถวายองค์พระศาสดาโลกการแสดงพลุการแข่งขันเฉาะตาลสถานทุ่งครั้งที่ห้าการแข่งขันแก่รักสถานร่องครั้งที่สองการแข่งขันขูดมะพร้าวการประกวดกระต่ายขูดมะพร้าวตลอดชมและชิมอาหารที่ใช้วัตถุดิบจากต้นตาลเช่นขนมตาลแกงคั่วหัวตาลน้ำตาลสดซึ่งเป็นการถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนในชุมชนเป็นอย่างดีอีกทั้งมีการประกวดเทพธิดามณฑารพและชมการแสดงของคนในชุมชนรอบวัดใหม่สุคนธารามขบวนแห่พุทธประวัติและคติธรรมจากชาวบ้านทั้งชายและหญิงแต่งกายเป็นเทวดานางฟ้ากษัตริย์พราหมณ์อุบาสกอุบาสิกาการจำลองนรกภูมิพิธีอัญเชิญพระบรมศพจำลองนำโดยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนกว่าห้าร้อยคนและพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าจำลองณจิตกาธานและปิดท้ายด้วยการแสดงพลุดอกไม้ไฟการแสดงโขนการสาธิตการชนควายเพลิงและการแข่งขันตะไลลอดบ่วงซึ่งถือเป็นประเพณีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในภาคกลางอีกด้วย
เพราะความที่ความสามัคคีของคนในชุมชนทั้งสองตำบลนะครับซึ่งซึ่งทั้งสองตำบลนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ และก็ภาคส่วนของคณะสงฆ์
ต้องเรียกว่าเล่ากันมารุ่นสู่รุ่น ใครเป็นคนเล่าให้นายก
ผู้ใหญ่หลายๆท่านก็บอกว่าร้อยกว่าปีร้อยกว่าปี ซึ่งตัวผมเองผมก็อยากทราบความหมายของว่าไอ้ร้อยกว่าคาดคะเนได้ว่าของเราเนี่ยน่าจะจัดมาได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วจะเริ่มนับปีการจัดงาน วันอัฐมีบูชาของวัดใหม่ ที่ถึงจะเป็นมาสิบสองปียังไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน